เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ เปิดบ้านก่อนเวลา10 นาที สุขมากเลย ไม่มีอะไรกังวลอะ happy มีความสุข ทีแรกอะกะว่าเอ้ยหลานมาจะได้ไลฟ์สดไหมเออค่ะ ความสุขเฮงๆค่ะเนาะน้องยุพาเนาะ แบ่งปันความรักความสุขเฮงๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกของนู่นฟังพูดไหมฟังฝั่งแม่น้ำโขงอะ ตรงๆเลยค่ะพี่ติ๋ว น้องแบบว่า <laughs> ที่น้องบอกไปค่อยว่ากันใช่ไหมแต่ปรากฏว่า รอบบ่าย 2แล้วพี่เจนก็ไหว้เสร็จพอดีไงแล้วพี่เจนก็อ่ะเอานิดนึงเนาะไหนๆเจนก็อีกแล้วพี่เจนก็อีก ที่อยู่บ้านพี่ลำดวนวันนี้ไปบ้านพี่เขาช้าก็นั่นแหละพี่เจนก็ติดไหว้อยู่ส่งดวงใจดวงที่5ค่ะขอบคุณมาก ลวกจิ้มเนาะลมเย็นมากเลยค่ะคุณวาสนา ลมเย็นเย็น นครปฐมวันนี้ไม่มีฝนค่ะแต่ก็ลมเย็นเย็นค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแบบว่าแจ่มใสมากเลยค่ะคุณปันสุขน้อยๆก็สวัสดีพี่ติ๋วปโนลำทักทายจ้าดีเมื่อคืนนี้มีแต่คนชอบเขาบอกว่าทำไมพี่เจนไม่ทำคลิปอะทำคลิปข้าวหลามแล้วให้แบบว่า ให้แบบดังแบบดีค่ะสวัสดีคุณมารีขำพันดุงนะคะสวัสดีค่ะ เสียงรถอะไร พี่โก้สุดแขนก็สวัสดีน้องยุพาหลอดเงินครับ ร้อนครับ ยังเขียดน้องใช่พี่ติ๋ว ฟังสิเราคิดฮอดบ้านเนาะพี่ติ๋วเนาะ คิดฮอดบ้าน บ้านพี่ติ๋วก็อยู่นู่นเนาะ พี่ติ๋วเป็นคนสอง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะเป็นกำลังใจให้เช่นกันค่ะ ไปค่อยว่ากันใช่ไหมแต่ปรากฏว่า รอบบ่าย 2แล้วพี่เจนก็ไหว้เสร็จพอดีไงแล้วพี่เจนก็อ่ะเอานิดนึงเนาะไหนๆความสุขอะแล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดพรุ่งนี้ตอนเย็นเนาะ4 โมงเย็นน่ะ ปรากฏว่าพี่เจนปังแบบว่าแบบหลายๆล้านนะเนาะ <laughs> ปังแบบอุ้ยไม่ อะไรคะ อะไรคะ อันนี้เร็วมากินนี่เร็ว คุณดีค่ะ สวัสดีคุณมารีขำพันดุงนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงรถอะไร ทัด เดี๋ยวจะอันนี้ให้ดู พี่ต้องบอกน้องด้วยพรุ่งนี้เฮงเนาะน้องยุพา เดี๋ยวเอามาขึ้นบอกตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นไกลดวงจะมาก็ดวงแบบเฮงจริงๆ คุณปันสุขก็ทักทายน้องยุพาค่ะ พี่ติ๋วบอกว่าดวงใจที่6จ้าขอบคุณมากค่ะพี่ติ๋วปโนรำขอบคุณ มาทักทายตอนเย็นๆวันจันทร์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะที่เข้ามาทักทาย มีลูกๆหลานๆมาเที่ยวหา พี่ติ๋วก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณกิตค่ะ ป๋าไอเนี่ย ป๋าลันกิตพลาชิต เดือน พี่ ได้ข้าวหลามอยู่เป็นเพื่อนคุยเป็นเพื่อนไม่เหงา อบอุ่นค่ะพี่โก้สุแขโอ้ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงคิดถึงขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายมาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่มาลวกจิ้มใช่ไหมน้องนุภา นึ่งเนาะนึ่งแล้วก็เอาไป เขาเรียกอะไรนะไปหั่นบางๆเนาะแล้วก็ทำน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มเหมือนน้ำก็เลยยังมีลมอยู่ บางทีก็มีฝนตกมีลมเย็นๆ คุณวาสนาก็ทักทายคุณมารีนะคะคุณมารีขำพันดุโอ้ยฮ้อนพี่น้อง ร้อนแต่ว่าเราใส่เสื้อมันเป็นเสื้อไอ้นี่ไงเราก็เลยต้องใส่หาเสื้อคลุมมาใส่ ฮ้อนฮ้อน ค่ะ วันนี้นครปฐมไม่มีฝนเลยค่ะทุกคน <laughs> วันนี้แดดร้อนมาก แดดร้อนมากที่นครปฐม วันนี้บ้านเขียดน้องใช่พี่ติ๋ว ฟังสิเราคิดฮอดบ้านเนาะพี่ติ๋วเนาะ คิดฮอดบ้าน บ้านพี่ติ๋วก็อยู่นู่นเนาะ พี่ติ๋วเป็นคน2 โมงเย็นอ่ะโอเค แล้วลูกชายคนโตก็บอกแม่ว่า วันนี้หยุด2 วันเดี๋ยวจะพาหลานมาหาคุณก็เลยยังมีลมอยู่ บางทีก็มีฝนตกมีลมเย็นๆ คุณวาสนาก็ทักทายคุณมารีนะคะคุณมารีขำพันธุ์พี่กาจะไปทำบุญกัน ไปทำบุญที่เมืองกาญกัน ปีนี้ป๋าทำบุญไหมป๋าทำกฐินทำผ้าป่าทำอะไรไหมป๋าลัน AI ขอบคุณเมตาขอบคุณเพื่อนทั่วโลกอ่ะ5 ชั่วโมง <laughs> นั่งไลฟ์สด5 ชั่วโมง เพิ่นก็สิเปิดเฮาข้างเนาะพี่ติ๋ว เมื่อเช้าที่น้องบอกพี่ติ๋วว่าน้องไหว้ใช่ไหม พี่ติ๋วก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณวาสนาค่ะพี่ติ๋วปโนรัมสวัสดีจ้าคุณวาสนา <laughs> เสียงรถมากับมาตอนนั้นไลฟ์สด เพิ่นนั่นเปิดเพลงมานำแหมพี่น้องก็เลยได้ปิดเสียงจ้ะ ไปทานอร่อยเนาะ ตรงช่วงตรงเนี้ยเนาะเขาไปทำเลยอะเอาไปยำเหรอหรือทำอะไรอร่อย สุขมากเลยไม่มีอะไรกังวลอะ happy มีความสุข ทีแรกอะกะว่าเอ้ยหลานมาจะได้ไลฟ์สดไหมเออดวงจะมาก็ดวงแบบเฮงจริงๆ คุณปันสุขก็ทักทายน้องยุพาค่ะพี่ติ๋วบอกว่าดวงใจที่6จ้าขอบคุณมากค่ะพี่ติ๋วปโนรำขอบคุณ เดี๋ยวน้องก็จะลงแล้ว3 นาที น้องจะเปิดบ้านถึงแค่ 5:30เพราะวันนี้น้องมีญาติมาเที่ยวหา อู้สดชื่นสดชื่นค่ะ นครปฐมร้อนมากพี่ติ๋วนั่นแหละ อย่าแปลก อย่าแปลกขอ ตรงๆจ้ะอย่าแปลก นั่นละ กันนั่นพอดีน้องเพิ่นก็ออกพอดี เพิ่นออกพอดีน้องเขาบอกว้ายเป็นตัวหนังสือสีเขียวขึ้นเลยว่าคุณถูกนั่นแหละโอ้ดีใจค่ะพี่น้องเออค่ะวิวด้านหลังสวยมากค่ะสวยมากค่ะ เมื่อกี้นั่นแหละรถอันนี้เพิ่นนั่นว่างหันเพิ่นวิ่งไปบัดนี้เพิ่นวิ่งกลับมาอีก เพิ่นเปิดเพลงหมอลำ ได้ข้าวหลามอยู่เป็นเพื่อนคุยเป็นเพื่อนไม่เหงา อบอุ่นค่ะพี่โก้สุแขน ตรงๆเลยน้องยุพาบ้านเลขที่ที่พี่เจนนั่งอยู่นี่แหละบ้านเลขที่ที่นี่เลย แบบ เต็มๆเลยอ่ะน้องยุพาวันเนี้ยคุณมาลี ก็เนาะได้ไปดูหลังบ้านเอา ขอให้ไปถึง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจสุข แล้วคิดดูนะถ้าพี่เจนบอกว่าได้ตั้งค่าครบทุกอย่างอะแล้วยิ่งพี่เจนได้เพชรสีชมพูพรุ่งนี้พี่เจนจะมีความสุขขนาดไหนขนาดนี้พี่เจนยังรู้สึกแบบ ดีใจอะมีความ คุณเจนจิลาประโมนตาก็สวัสดีพี่โก้สุดแขนนะคะ คุณเจนจิลาประโมนตาก็สวัสดี ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจพี่ติ๋วเขารถเขามานั่นแหมอัน มีหมอลำ <laughs> มีหมอลำมือแรงมีหมอลำเขาก็เลยมานั่นแหมมันก็เลยคนก็เลยค่ะ วันนี้นครปฐมไม่มีฝนเลยค่ะทุกคน <laughs> วันนี้แดดร้อนมาก แดดร้อนมากที่นครปฐม วันนี้บ้าน อากาศร้อนนะทุกคนเนาะ อากาศร้อนร้อนนครปฐมวันนี้ร้อนมาก ร้อนร้อนอย่างเงี้ยเผลอๆอีก 2-3 วันนี้เนาะฝนจะตกอีก วิวด้านหลังสวยมากสวยมากค่ะไม่เป็นไรค่ะเสียงแบบธรรมชาติธรรมชาติค่ะมันมีเสียงเพลงอ่ะคุณดวงจะมาก็ดวงแบบเฮงจริงๆ คุณปันสุขก็ทักทายน้องยุพาค่ะพี่ติ๋วบอกว่าดวงใจที่6จ้าขอบคุณมากค่ะพี่ติ๋วปโนรำขอบคุณกำลังใจที่มอบให้ที่เข้ามาทักทายมาส่งกำลังใจขอบคุณทุกหัวใจเลยค่ะ ลวกจิ้ม น่ารักค่ะอยากได้มาดูแล ใช่ไหมน้องยุพาบางทีเนี่ยพี่เจนอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะ ก็ได้ข้าวหลามนี่แหละคุยเป็นเพื่อนไม่เหงา คุณเจนจิลาประมวลตาก็สวัสดีพี่โก้สุดแขนนะคะ